ยินดีต้อนรับสู่ช่องคิงมอเตอร์ช่องที่นำเสนอเรื่องราวยานยนต์แห่งอนาคตและเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์สุดล้ำในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังสร้างความสนใจในวงการทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เหนือชั้น ยานยนต์รุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นนวัตกรรมของความเร็วและความแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของโลกยานยนต์ยุคอนาคต ในปี สองพันยี่สิบหก ผู้ผลิตได้พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้พลังขับเคลื่อนสูงขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบจัดการพลังงานแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับแรงบิดและอัตราเร่งให้เหมาะสมกับทุกสภาพการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางชันหรือพื้นที่ออฟโรด ตัวเครื่องยนต์ใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้แบบประหยัดพลังงานและลดมลพิษ ทำให้ทั้งแรงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงหรือเข้าโค้งแรง ระบบเบรกได้รับการปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีเบรกไฟฟ้าพร้อมระบบควบคุมความร้อนแบบอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารออกแบบด้วยแนวคิด Smart Living Cabin ที่ผสมผสานความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าด้วยกัน แผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลทุกอย่างแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบผู้ช่วยขับขี่ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้และปรับการทำงานของรถให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่รองรับสรีระ ลดแรงสั่นสะเทือนและมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติให้ความสบายในทุกสภาพอากาศ ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้ถือว่าก้าวล้ำที่สุดในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศากล้องความละเอียดสูงรอบคันและเรดาร์ตรวจจับวัตถุแบบใหม่ที่สามารถคำนวณการชนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบถูกติดตั้งมาให้ทั้งหมด เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์บนท้องถนน ด้านดีไซน์ภายนอกของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบให้โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่สามารถปรับแสงตามสภาพถนนได้อย่างอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับได้ตามความเร็ว เพิ่มความสปอร์ตและสง่างามในทุกมุมมอง โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมที่ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีการเชื่อมต่อระดับสูงที่มอบประสบการณ์ขับขี่แบบ Connected Vehicle ระบบ Interface เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อัจฉริยะอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นสามารถสั่งงานด้วยเสียงควบคุมระบบปรับอากาศระบบเสียง หรือแม้แต่การนำทางผ่าน เอ ไอ ผู้ช่วยเสมือนที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้อย่างแม่นยำ ระบบพลังงานไฟฟ้าถูกพัฒนาให้มีความจุสูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้เต็มในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที และยังมีระบบชาร์จแบบไร้สายที่สามารถใช้งานได้แม้ในขณะจอดพัก ระบบการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ได้รับการออกแบบใหม่ให้คงประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในอุณหภูมิสุดขั้ว นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการขับขี่แบบอัตโนมัติระดับ สี่ ที่สามารถควบคุมรถได้อย่างสมบูรณ์ในบางสถานการณ์ เช่นการขับขี่ในเมืองการจอดอัตโนมัติและการขับขี่บนทางด่วนโดยผู้ขับสามารถปล่อยมือได้ในบางช่วงเวลา ระบบจะจัดการทุกอย่างแทนอย่างแม่นยำและปลอดภัย ระบบความบันเทิงถูกออกแบบมาเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในรถ ลำโพงรอบทิศทางคุณภาพสูงระบบเสียง สี่ ดี ที่ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของรถ และหน้าจอแบบโฮโลกราฟิกที่สามารถแสดงภาพสามมิติได้อย่างสมจริง เพิ่มความตื่นเต้นในทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือการผสมผสานเทคโนโลยี เอ ไอ กับระบบวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ทำให้รถสามารถ